เจ้าคุณพระสินีนาฏเป็นประธานจิตอาสาพัฒนาเก็บผักตบชวาจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม เพจมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง ได้โพสต์ภาพกิจกรรมจิตอาสามทบ ยี่สิบสอง ด้วยระบุว่ามทบ ยี่สิบสอง ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สิบสาม ตุลาคม หกสาม เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกา ณ วันที่ สิบห้า ตุลาคม พลเอกจักรพงษ์จันทร์สุทธิประภารองผบมทบ ยี่สิบสอง พร้อมกำลังพลจิตอาสาร่วมจิต ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรร่วมกับส่วนราชการและประชาชนในพื้นที่ณอ่างเก็บน้ำบังห้วยนองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีโดยมีพลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาฏพิราชกัลยาณีเป็นประธาน